กราบสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มากินตำซั่วขนมจีนใส่กับหมูยอเนาะจ้าพี่น้อง ใส่ผัก ลวกผักใส่นำจ้าพี่น้องจ้า ผักกับเฮาก็สิมีผักสลัดเด้อจ้าพี่น้อง ผักสลัด ถั่วฝักยาว ถั่วพู แล้วก็กะหล่ำจ้าพี่น้องจ้า ก่อนจะลงมือกินก็ขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปให้เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจออนเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้องจ้า ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า ใส่ลวกผักใส่นำ ตำซั่ว มาเลยจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน แซ่บ โรยเม็ดกระถินพร้อม ผักกะหล่ำ แกะอะไรนิดนึง ลวกผักใส่ ลวกผักกะหล่ำ ลวกผักกวางตุ้งหลอก ถ้วย ถั่วฝักยาวใส่พร้อม ถ่ายอยู่ในบ้านจ้ะพี่น้อง ภาพบ่ชัดบ่หยังก็กราบขออภัยหลายๆ เด้อจ้า มาเลยเบิดทุกผู้ทุกคนจ้า กินตำซั่วนำกันแซ่บๆ จ้า เผ็ดๆ นัวๆ สลัด เหลียวเบิ่งกล้องนำ ย้านภาพตัดไปก่อน <laughs> ย้านคลิปตัดไปก่อน ขนมเส้น เคยแล้วจ้ะพี่น้อง มัวแต่เว้าอยู่ บ่ได้เหลียวเบิ่งกล้อง เงยหน้าขึ้นมา จักคลิปตัดไปยามใด ค่อยปรุง มาเลยจ้า ลูกชายบ่กวนมื้อนี้ พ่อเพิ่นเอาให้ พ่อเปลี่ยนกะมาเด้ เม็ดกระถิน ปอกใส่ตู้เย็นไว้ สลัดงาม กินมุ่มม่าม กินบ่สุภาพแบบ ขออภัยหลายๆ เด้อจ้า <laughs> บ่แม่นว่าแต่สองนิ้วพี่น้อง มาจ้า มาหยุมเส้นนำกัน สายเส้น แมงวัน ถ้าอยู่ในบ้านยังเข้ามานำ เหมือนว่ากล้องมันอ่อนลง เตื้อยลง เตื้อยลง ผักสลัดฮองดู ตำซั่ว กินยามใดก็แซ่บ สຽงรถเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย สตาร์ทเครื่องบ่ติด เอาบ่วงซดเอา